สวัสดีครับ เอ่อมีอะไรบ้างครับเนี่ย เอาเอาปูปลาร้าครกหนึ่งประชาชนที่มีจิตศรัทธาร่วมแพ็คของบริจาคให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ในเรื่องโควิด ที่สี่ไปนะไปไปช่วยช่วยกันเนาะครับผม นะไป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 
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพัฒน์ของเราได้เมตตากับญาติโยมที่ติดเชื้อโควิด ซึ่งท่านได้มอบปัจจัยเป็นเงินทุนนะครับให้มาซื้อของจัดเป็นของชำร่วยแบบนี้นะครับ
ในวันนี้เรามีโครงการที่สานต่อนะครับ เป็นสิ่งของเล็กน้อยที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับชาวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเราได้สนองพระเดชพระคุณในส่วนของหลวงพ่อนะครับมาสานต่อในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ทางเทศบาลครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับได้นำสิ่งของมาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเรา คณะทำงานและก็ผู้ป่วยนะครับซึ่งซึ่งจะได้เยียวยาจิตใจนะครับให้รู้สึกดีขึ้นโดยผ่านทางกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่นะครับของค่ายจิรประวัติของนครสวรรค์นะครับเราชาวนครสวรรค์ก็รู้สึก ซาบซึ้งในในความปรารถนาดีจากของท่านหลวงพ่อพัฒน์ครับขอบคุณครับ